มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไฟไหม้โบสถ์อายุกว่า 100 ปีเกือบวอด คาดว่าไฟฟ้าลัดวงจร 19:50 น.วันที่ 30 สิงหาคม 2568 ร้อยตำรวจโทสิงห์กระแสจิตติพัฒพงศ์รองสวสอบสวนสภ.เมืองปทุมธานี รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเหตุเพลิงไหม้ มีไฟไหม้โบสถ์ภายในวัดไพร่ฟ้าหมู่ที่ 2 ตำบลบางเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี หลังรับแจ้งจึงได้ประสานรถดับเพลิง เทศบาลตำบลบ้านเดื่อแล้วก็หน่วยงานใกล้เคียงรีบไประงับเหตุนะคะ นายสุเทพสมใจนายกเทศมนตรีบ้านเดื่อ แล้วก็เจ้าหน้าที่สายตรวจอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงไปถึงพบชาวบ้าน และพระกำลังช่วยกันพยายามดับควันไฟที่กำลังโหมทะมึนภายในโบสถ์ที่มีอายุกว่า 100 ปี จากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ช่วยกันระดมฉีดน้ำเข้าไปภายในโบสถ์โดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง จึงสามารถดับเพลิงได้ เบื้องต้นนะคะเข้าไปตรวจสอบพบว่าเพลิงได้เผาไหม้บริเวณ จุดวางเครื่องกราบไหว้พระประธาน กับพระอัครสาวกเบื้องซ้ายและขวา นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปที่ถูกไฟไหม้นะคะ รวมไปถึงพัดลมที่ติดข้างผนังโบสถ์กว่า 10 ตัวค่ะ พัดลมเพดานแล้วก็มีหลอดไฟ 2 ตัว นอกจากนี้หลังคาโบสถ์ที่เป็นแผ่นไว้บอร์ดก็ถูกความร้อน จนแตกเป็นช่องโหว่หลายแผ่นนะคะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจร แต่ต้องรอให้จนท.สพท.1 มาตรวจสอบอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ